ครับสวัสดีครับ FC ครับถือกันมาติดตามรับชมกับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง เมื่อนี้ครับผมกุ๊กกุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาที่พาพี่น้องนะครับมาเบิ่งการยกย่อครับพี่น้อง ยกยอสองขา บริเวณฝายครับ ฝายน้ำล้นครับพี่น้องฝายน้ำล้น ลำน้ำเซินครับพี่น้อง นี่แหละครับเพิ่นกำลังสิหาหมองหาบอลอยู่ สิเป็นจังไดเอ้ามาเบิ่งกันครับสิได้บ่ มาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันครับพี่น้อง น้ำก็ไหลแห้งๆสิล่ะเพิ่นสิลงจังไดซั่นนี่เอานี่ ลงจังซี่ล่ะว่าซั่นว่า เอา มาเบิ่ง สิเข้าบ่ ปลาเพิ่น โอ้ได้หลายแล้วเด้ล่ะนะครับ โอ้ปลาอีไทยบ่ครับส่วนหลาย โอ้ตัวใหญ่ตัวงามดีอยู่พี่น้องตัวใหญ่โอ้ปลาขาวอีไทย เพิ่นเอาขึ้นไปไว้แล้วเที่ยวนึง จอบแนมเบิ่งจะโดนแล้วพี่น้องเอายกย่อสองขาสั่นแดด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 อยู่ข้างล่าง เอามาเบิ่งกันมาลุ้นกันโอ้ยโดดออกแล้ว เหลือบ่เอาเหลืออยู่พี่น้องเหลืออยู่ เอาได้อยู่ครับพี่น้อง 3-4 ตัว เอาได้อยู่พี่น้องได้อยู่เอา ได้จังสี่แล้วว่าซั่น ได้อยู่ได้อยู่ ฟังพุ่นกับมีครับพี่น้องฟังพุ่นกับมียกย่อกันละเอาซูมไปเบิ่งน้ำพี่น้องซูมไปเบิ่งน้ำ เอายกไป ยกแล้วเอาพอได้พอได้ทางพุ่นก็ได้ ฟังนี่ก็มีนะพี่น้องฟังนี่เพิ่นนั่น อันเฮ็ดอิหยังนะพี่น้องนี่ ดักปลาโดดว่าซั่นว่า เอาคือกระซ้อนนี่ล่ะมาอันนี้ครับเอา ไฮไลท์มื้อนี้เฮามาเบิ่งยกย่อสองขานะครับยกย่อสองขาแบบใดครับพี่ล่ะครับสองขาหนึ่งอยู่ทางเทิงอยู่เด้อพี่น้องสั่นแดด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 อยู่ สองขาหนึ่งอยู่ข้างล่างครับเอาลงบ่ได้ครับพี่น้องมันสิปลิวไปน้ำว่าซั่น ลงได้แค่สองขา เอาเบิ่งกันครับ ปลาสิเข้าบ่ เอาโดดบ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอยู่พี่น้องมาอยู่มาอยู่เอาได้หลายตัวครับ หลายตัวอยู่ได้หลายตัวอยู่ตัวละครับ ถึงพื้นที่แล้วครับผม เขาอยู่เขาอยู่3-4 3-4 ตัวครับ เอา หลายตัวแล้วได้หลายตัวแล้วครับผม เขาทาของเพิ่นอยู่เอา เบิ่งกันครับ ช็อตต่อช็อตนี่พี่น้องช็อตต่อช็อตเอาหลุดแล้วหลุดไปแล้ว เอา เอาน้ำเอาครับพี่น้อง ลุ้นกันครับผมเป็นจังไดจังหวะต่อไป เบิ่งขาย่อครับสั่นว่าสั่น น้ำแห้งครับพี่น้องน้ำแห้ง ปลามันก็มาซ้ออยู่จั่งซี้ละ ปลามัน มาส่วนมากก็จะมามักหม่องน้ำวนนะครับพี่น้อง วนก็มาจั่งซี้ครับ ปลามันสิมาซ้อ โอ้บางทียังบ่อนดี อันนี้คือบ่อนดีแท้นี่ เป็นหลุมเนาะมันยกยาก เอามา ลุ้นกันครับพี่น้องโดดดีดงบ่ดงดงดงมาเอาได้อยู่ครับผม3 ตัว 4 ตัวคือเก่านั่นละ นะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ ฮะ มันติด โอ้ ครับ เอาเบิ่งขันรายการเอาไปเบิ่งสะดุ้งฟังผลก้อนพี่น้องกันนะ เพิ่นกำลังเอาปลาปลดออกก่อนปลดปลาออกจากอันนั้นก่อนว่าซั่น เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางผลก่อน เขาปะ ฟังพุ่นครับผม คนละฟังมันสิเข้าบ่ แต่ฟังพุ่นก็เป็นสี่ขาเด้พี่น้องบ่เป็นสองขาครับ เข้าบ่ครับโอ้ยโดดออกพี่น้องเอาโดดโดด เอาฟังพุ่นเข้าดี เข้าดีบ่โอ้โห เอา ฟังพุ่นก็เข้าดีครับพี่น้อง ฟังพุ่นเข้าดีนี่แหละครับ ปลาโดดล่ะโดดดีบ่พี่น้องโดดดีบ่ ปลาโดดสิเป็นจังไดเอา นั่งกินไปน้ำพี่น้องรุ่นปลาไปน้ำว่าซั่นว่า นี่แหละครับ อยู่ในไอ้กระซ้อนครับพี่น้อง เขาดีอยู่ มันมาน้ำมันกระโดดขึ้นครับโดดขึ้นเอาสะดุ้งไปตรงเอาน้ำเอากระซ้อนไปตรงเอาน้ำครับผม พอได้อยู่ ฟังนี้ได้แล้วก็ ฟังนี้ได้แล้วก็เอามาแช่น้ำไปก่อนว่าซั่นว่าแช่น้ำไปก่อนครับพี่น้อง ได้เมื่อกี้นี่แล้วพี่น้องเอา มาแช่น้ำไปก่อนครับผมรอรุ่นเพิ่นสิยกต่อไปครับ นะ สวดบ่ อุ้ยตัวบังใหญ่ครับพี่น้องปลาครับปลาอย่างไรขึ้นมาตัวใหญ่แท้ อุ้ยตัวบังใหญ่เลยพี่น้องปลานี่ อ๋อโธ่ อุ้ยใส่บังใหญ่ครับพี่น้องใส่ใหญ่ใส่งามเอา มันจะเป็นปลาขาวไทยป่ะ หางแดงๆพี่น้องคล้ายๆปลาขาวไทยนะครับ แต่ว่าเกล็ดใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ใส่ใหญ่ขนาดเลย นะ อุ้ย ใหญ่แห้งเอา มา <laughs> เราเลยครับน้ำก็ไหลแห้งแห้งครับพี่น้องคุณ ปลากระโดดดีดีเอามา สวดโดดบ่ข้างห้องโอ้โหเขาไหลตัวอุ้ยตีทางนอกตีทางนอก เห็นบ่ ทางนอกทางนอก เอาขวมมาขวมมา <laughs> โอ้ยโอ้ยเอามามาตีตัวบางไงพี่น้อง <laughs> ใส่วิธีการวันสะดุ้งมาเอา <laughs> เอาทวนเอา เอาใส่ทิมเบ็ดเพิ่นละปลดให้เอา ปลาบักแปบก็ได้พี่น้องปลาบักแปบก็ได้ <laughs> ตัวบักใหญ่หนึ่ง เอา ปลดซอยกันซอยกันทำมาหากินมา <laughs> สุดยอดครับพี่น้อง ได้แล้วครับผม <laughs> ทีมเบ็ดครับทีมเบ็ดนะ ทีมเบ็ดกันมาครับ
น้ำมันไม่สายตั้งมาเลย
เอา
ตั้ง
หยุด มาลุ้นกันต่อพี่น้องลุ้นกันต่อ ยกอย่างไงจักหน่อยครับใส่แห้งไงจักหน่อย ปึ๊บเขาคือเขานั่นละเอา เขายากเขายากเครื่องคลองกับพ้องกันหมดเลยเอา ละตัวสองตัวไปพี่น้องเอาละตัวสองตัวอยู่ ก็ พอได้อยู่ครับพี่น้องพอได้อยู่ดอก ว่าท่านโปกันไหน บรรยากาศครับพี่น้องหาอยู่หากินครับลำน้ำเซินครับ ทางอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ น้ำก็ไหลแห้งดีอยู่พี่น้องน้ำไหลแห้งดี โอ้ยทางคนนะถือดีครับ ถือไปแล้วเป็นสิบเป็นเศร้าอยู่ทางคน แต่ละเทีย ทางนี้น้ำไหลแห้งพี่น้องปลาไม่อยากเข้ามาปานใด นะ เอาวะ เม็ด โดดตัวกลาง โดดตัวกลางจะตัวยังไง มา เอาแล้วอึบอึบโดดออกแล้วโอ้เอาออกครับ โดดไปนะ ร่างผมเขาดีที่เก่า เป็นแพเป็นอย่างโอ้ปลา ขาวเกตัวนั้นนะไม่ไงครับแก ใส่แบบไง มาวันนี้ ประมาณนี้ครับพี่น้อง พอเขารอด เนาะ จังหวะนี้ครับ แต่พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง คือ แน่รอดแน่ไปครับผม เอา เป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วกันครับ ก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันหลายปานใดดอกครับ สำหรับการยกยอสองขาบริเวณฝายครับ ฝายน้ำล้นลำน้ำเซินครับพี่น้อง เอา เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับ อาจจะบ่ถืกหลายคือทางประตูระบายน้ำสามพร้าวครับผม นะครับ บรรยากาศครับผม เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ